สวัสดีครับ ท่านผู้ชม และเพื่อนๆ วันนี้พูดคุยครั้งที่ สี่สิบหก ครับ ก็ จะคุย ชีวิตประจำวัน ว่าด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญาในชีวิตประจำวันที่เราเอามาใช้ปรารภเหตุอย่างนี้ครับ เเรา แล้งมานาน <laughs> ฝนก็เพิ่งจะมาตกแต่ทีนี้พอฝนตกก็มาซะเยอะเลย มาเรียกว่าเกินความจำเป็นหรือเปล่า <laughs> หลายคนก็เกินความจำเป็นต้องไปเอาน้ำออก น้ำท่วมอ้อย <laughs> ก็เรียกกันว่า หลายพื้นที่ น้ำท่วม น้ำรอการระบายมันระบายไม่ทัน ลงใต้ดินไม่ทันดินที่มันโศก ดินโศกก็หมายความว่าดินที่มันแล้งมานานเขาเรียกว่าดินโศกนะแถวนี้เขาเรียกดินโศก พอฝนตกแล้วมันก็จะดูดน้ำเข้าไปใต้ดินฝนตกก็ดินก็จะได้อ่อนตัว แต่ทีนี้มันตกมากซะจนดินนี่เต็ม <laughs> ดินหายโศก พอดินหายโศกทีนี้ดินมันก็อ่อนนะจากดินแข็งนะดินทรายแถวนี้เป็นดินทราย ดินร่วนปนทรายแข็ง พอมันแข็งพอได้น้ำเข้าไปเต็มที่มันก็ตรงกันข้ามแล้วทีนี้อ่อนยวบยับ <laughs> ก็เลยมีต้นไม้บางต้นในสวนป่าของผมนี่โค่นนะ มีต้น ต้นกฐินเทพาอายุสี่ปีโค่นมาต้น กฐินเทพาสี่ปีนี่ใหญ่มากนะครับ ถ้าแปดปีนี่สามารถตัดเอามาทำเครื่องเรือนได้เลย แต่ว่าสี่ปีนี่ก็ตัดเอามาใช้งานได้แล้ว ผมก็คงไม่ได้ใช้อะไรอะก็ทำฟืนทำถ่านไป นะ ส่วนตัวต้นมันนะจะเฉพาะตัวต้นมันนี่ยังนึกไม่ออกเราจะไปทำอะไร แต่ส่วนกิ่งก้านมันนะก็ มีงานใหม่นะครับทำฟืนทำถ่านทำอะไรไปว่างๆนะหรือปล่อยให้มันแห้ง ก็เอามา เป็นฟืนนะ เอามาใช้ประโยชน์นะไม่ไม่มีอะไรไม่เป็นประโยชน์ <laughs> กฐินมันหักครับ เพราะมันอยู่ข้างน้ำข้างคลองไส้ไก่ มันก็มันไม่ได้หักอ่ะมันโค่นเลยอ่ะเพราะว่าราก มันก็คงจะ ดินมันอ่อนตัวรากมันก็ยังไม่หยั่งลึก มันก็โค่นลงมามันอยู่ใกล้น้ำด้วย พอมันโค่นมามันไม่ได้โค่นเปล่ามันก็ทับเอา ต้นพยุงที่อยู่ข้างๆหักไปต้น <laughs> ก็กลายเป็นว่าโค่นสองต้นไปเลย ก็ พยุงนี่มันไม่ได้โค่นเองอะแต่ว่ามันโค่นเพราะมันถูกทับให้หักโคนมันหัก พยุงนี่เล็กกว่าเยอะนะเพราะว่าสี่ปี กฐินเทพาจะใหญ่มาก ในขณะที่พยุงก็ยัง เอ่อเท่าลำขาเห็นจะได้ นะเท่าขาอ่อนนะนะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่า กฐินเทพานี่ก็จะ ต้นเท่าเท่าตัวเท่าไหร่เรานะความความใหญ่ นะ ทีนี้พอมันล้มมามันก็จะทับ ต้นไม้อื่น ก็เลยทำให้พยุงเนี่ยมันหักโค่นไป แล้วก็ไป ทับเอาแม่ย่านางอีกต้นหนึ่งไม่ถึงกับหักนะต้นตะเคียนตะเคียนทองโค่ ไม่ถึงกับโค่นนะโน้มเกือบหัก แต่ก็ดีเราก็ช่วยตัด แล้วก็ช่วย อายุแม่ย่านางให้รอดมาได้ <laughs> ต้นตะเคียนสวยมากเลยก็ แต่ว่ายังเล็กอยู่อายุสามปี ไม่ถึงสามปีดี สองสามปี กำลังสูงกำลังสูงแข่งกับต้นไม้ป่าอื่นๆ ผมก็ปรารภเหตุอันนี้แหละครับ ในในการทำงาน เอามาเป็นหัวข้อสำหรับการพูดคุยวันนี้ <laughs> เรื่องชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันจะมีธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้อง และธรรมะในพระพุทธศาสนาเนี่ยรวมความใหญ่ ทั้งหมดเลยก็คือเรื่องศีลสมาธิปัญญา และศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ไม่ได้เอาไปใช้ในโอกาสพิเศษอะไร แต่จะต้องเอามาใช้ใน ในชีวิตประจำวัน ในทุกๆเรื่อง นะผมก็เลยปรารภเหตุเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟัง นะเรื่องต้นไม้ที่ผมหัก ที่มันหักเนี่ยผมจะต้อง ทำการ ตัดทำการเลาะกิ่ง ตัดต้นตัดโคนตัดอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ย ผมก็ ถือว่าเป็นงานปฏิบัติธรรม <laughs> ถือว่า นี่เป็นงานปฏิบัติธรรมชนิดหนึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าเป็นศีลสมาธิปัญญา ก็คัมภีร์บอกเอาไว้ ว่าสถานที่ยืนเหยียบ เปรียบได้ ดังศีล สถานที่ยืนเหยียบนะเราจะตัดต้นไม้เนี่ยเราจะต้องมีที่ยืนที่เหยียบให้มั่นคง ไม่งั้นมันหล่นนะ ต้นไม้มันล้มพาดอยู่กับ เอ่อ กับ กับคลองอ่ะกับคลองไส้ไก่คลองขนาดเล็ก แต่ว่ามันก็ ก็น้ำถึงเข่าประมาณโดยประมาณนะถึงเข่าอ่ะ แต่ว่ามันก็เปียกแล้วอ่ะหล่นลงไปมันก็เปียก <laughs> เราก็จะต้องมีที่ยืนที่เหยียบที่มั่นคง นะสถานที่ยืนเหยียบ ด้วยความระมัดระวังอันเนี้ยเป็นศีล ในความหมาย นั้นเราก็ มองหาสถานที่ยืนเหยียบ ในการที่จะทำงานครับ เรียกกันว่าปฏิบัติศีลศีลไม่ได้ <laughs> ศีลไม่ได้รับจากพระเลย ศีลรับจากต้นไม้ <laughs> เออศีลรับจากต้นไม้ที่ผมยืนอยู่นั่นว่าผมจะยืนเหยียบยังไง เออไม่ให้หล่นลงไปในคลอง <laughs> ต้นไม้นี่เปรียบเสมือนเอ่อ ที่ตั้งที่มั่น ให้เท้าของผมยืนเหยียบอยู่ได้ เอ่อ ให้ตัวผมเนี่ยได้ปฏิบัติศีลได้ นี่ปฏิบัติศีลแล้วครับ จากนั้นผมก็มีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นที่จะต้องทำงานนี้ด้วยความเพียรพยายามครับ อาการเพียรพยายามเนี่ยเป็นคุณสมบัติของใจ ความตั้งใจที่จะ เอาสิ่งนี้ไปทำงานให้เกิดประสบความสำเร็จ นะ และมีแผนงาน มีแผนงานมีความพยายามมีความตั้งใจ ตั้งสติ <laughs> ไม่ให้หล่นไปแหละมีสติ มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นในการที่จะทำเรื่องนี้อันนี้เป็นสมาธิครับ เป็นงานของสมาธิ ในขณะที่ทำสมาธินี่ก็ ก็ต้องหาแรงจูงใจ ผมก็หาสายหาแรงจูงใจจริงๆก็พยายามนึกถึง พระพุทธเจ้าเอาไว้ <laughs> ว่าอย่าประมาทนะประมาทเดี๋ยวหล่นน้ำนะ นะมีแรงจูงใจอยู่ที่นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงสุคโตไปดีไปดี <laughs> มีความระมัดระวัง นึกถึงสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทโธก็นึก ว่า เอองานเนี่ย มันจะต้องทำด้วยความจิตสงบ ทำด้วยความสงบระงับ ใจเย็นๆ <laughs> ทำด้วยความรู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนึกถึงพระพุทธเจ้าทำงานที่มันยุ่งยากมากเลย งานพระศาสนาเนี่ยเป็นงาน งานที่วุ่นวาย <laughs> แต่พระพุทธเจ้าอยู่ด้วยความสงบเย็น และปฏิบัติ ด้วยจิตที่สม่ำเสมอครับ พระพุทธเจ้านี่มีจิตสม่ำเสมอไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายยังไง พระพุทธเจ้าปฏิบัติด้วยจิตสม่ำเสมอมีความระมัดระวัง และปฏิบัติด้วยจิตสม่ำเสมอนี่ผมก็ต้องระวังนะมีแตน มีผึ้ง นะบินอยู่ก็ต้องคอยมองนี่มันมีสัตว์ พิษอะไร ที่มันอาศัยอยู่ก่อนหน้านั้นมันหล่นมาเนี่ยต้นไม้มันหักโค่นมันก็คงกำลัง จะอพยพย้ายหนีกันคงจะงานยุ่งไม่เบา <laughs> ผึ้งมิ้มผึ้งอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่ บินว่อนๆกันอยู่ผมก็ต้องคอยระมัดระวังอ้าวอันนี้ นะก็เป็นการฝึกจิต จิตก็จะต้องสมานไม่ได้ทำงานคนเดียว มีจิตสมานเสมอราบเรียบก็คือทำงานอยู่กับคนอื่น ก็คือลูกกับคนในครอบครัวเนี่ย ก็จะต้องดูแลใจประคองใจด้วย <laughs> การดูแลใจประคองใจแป๊กก็เป็นเป็นคุณสมบัติของ งานสายสมาธิครับนะเรื่องศีลที่ยืนเหยียบเรื่องสมาธิคืองานประคองใจนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระคุณของพระองค์ว่าเราจะต้องทำเลียนแบบ <laughs> ทำเลียนแบบก็ด้วยการสมานใจ ประคองใจสมานใจ ให้ทำงานอยู่ร่วม กับผู้อื่น แล้วก็ ไม่ตกอยู่ในความประมาทคอยระมัดระวัง แมลงสัตว์กัดต่อยงูพิษ ต่างๆซึ่งมันอาจจะตกใจอยู่เพราะว่ามันเป็นป่านะครับ สวนผมนี่มันเป็นป่าแล้ว นะก็ก็ต้องคอยระมัดระวังสัตว์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คอยระมัดระวังเท้าไม่ให้ตกด้วยนะที่ยืนเหยียบมีจิตสำรวม ระมัดระวังอ่ะนี่ก็เป็นงานของสมาธิ นอกจากนี้เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ นะ มีดขวานเลื่อยทั้งหลายเนี่ยมีความคม อยู่ในระดับที่ใช้งานได้พร้อมใช้งานไม่งั้นเหนื่อยมากนะครับ ถ้า มีดเราทื่อนะในช่วงเช้าผมใช้มีดค่อนข้างจะทื่อหน่อย เออ ตัดไม่ค่อยจะเข้าครับ ต้องใช้ความเพียรพยายามมากสมาธิต้อง มาก พอภาคบ่ายผมก็เลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมีดเปลี่ยนชนิดใหม่เอาไปลับเอาไปทำให้มันคมขึ้นนะเปลี่ยน ชนิดมีดที่มันมีความแข็ง ของเหล็กเนื้อเหล็กแข็งมากขึ้นตัดง่ายขึ้น แล้วงานในช่วงบ่ายก็จะรู้สึกว่า กินกำลังน้อยลง นี่เป็นปัญญาครับ <coughs> ผมก็ ถือว่า เป็น เรื่องของ เรื่องของการ ฝึก ฝึกปฏิบัติธรรมไปในตัว นะการฝึกปฏิบัติธรรมไปในตัวได้แก่ นะศีลสมาธิปัญญาในศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ในวัดหรอกครับนะใน ในทัศนะของผมนี่ ศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตของผู้คนทุกคน นะถ้าเราใช้ชีวิต เกี่ยวข้องอยู่กับผู้คน เอ่อเราก็จะได้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติสมาธิ และปฏิบัติปัญญา อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่ตลอดอยู่การเป็นนิจ โอเคนะครับอันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องที่ผม อยากจะหยิบเอามาเอามาเป็นประเด็นสำหรับการพูดคุยนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีตัวอย่างอื่นๆมากมาย บางทีเนี่ยเป็นเรื่อง เอาเรื่องที่มันใกล้ตัวมากๆแม้กระทั่งการ ชงกาแฟการดื่มกาแฟเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติยังไง ก็ ก็เราสามารถใช้ <coughs> แม้กระทั่งจะต้มน้ำ <laughs> จะต้มน้ำดื่มกาแฟเนี่ย ก็จะต้องมีความ ใส่ใจมีความระมัดระวัง นะในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของ เอ่อ ข้อควรระวังต่างๆในการต้มน้ำ อันนี้เป็นศีลนะ ข้อปฏิบัติ ในการดูแล ทางด้านกายภาพเนี่ย ผมมองว่าเนี่ยเป็นศีล ทีนี้ในเรื่องของ จิตใจในเรื่องของสมาธิ ก็จะต้องมีความ ระมัดระวัง อาการระมัดระวังเนี่ยเป็นเรื่องของ สมาธิครับ คือต้องดึงใจดึงจิตของเราเข้ามาอยู่กับเรื่องนั้นในขณะที่ทำไม่งั้นมันจะเผลอ พลั้งพลาดสติเผลอสติ นะแต่ต้มน้ำเผลอไว้ก็หม้อหม้อเอ่อเครื่องต้มก็ไหม้นะถ้ามันไม่ใช่ระบบออโต้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นออโต้เยอะ บางวันผมก็ต้มแบบไม่ได้ออโต้นะ มันมีเครื่องบางชนิดที่ไม่ได้เป็นออโต้เป็นเครื่องรุ่นเก่าๆถ้าต้มทิ้งไว้บางทีมันก็ไหม้ได้เหมือนกัน ก็ต้องมีความระมัดระวัง อาการที่เราระมัดระวัง มองดูแล สิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยมันเป็นสมาธิ มันเป็นงานของสายจิตใจเป็นเรื่องของสมาธิ คืออาการระมัดระวัง ไม่ประมาท <laughs> และ เราก็ได้ ใช้งาน ใช้งานจากน้ำน้ำร้อน ได้ดื่มกาแฟ เห็นความ เห็นความเกิดและความดับ <laughs> เห็นความเกิดและความดับนะได้อิ่มนะ ได้ความอิ่มนะ ได้ดับความหิวกระหายนะ ได้ใช้ประโยชน์ ก็มองได้ครับว่าเป็นงานของ สายปัญญา คือเล็งเห็นประโยชน์ที่จะได้รับ นะนำไปใช้ประโยชน์อย่างด้านนี้ด้านนี้ด้านโน้น หรือในเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างพอดีนึกอะไรขึ้นมาได้ก็เนี่ยเล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็เป็น เรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน นะ บางทีก็เป็นเรื่องที่เออฟังดูแล้วก็มันก็เป็นเรื่อง ที่สเพเหระเพียงแต่ว่า เราสามารถหยิบเอามาใช้ ได้จริงๆเราสามารถหยิบเอา เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยเอามาโยงกับเรื่องศีลสมาธิปัญญาได้จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในวัด <laughs> เวลาเราพูดถึงสมาธิเนี่ยเรามักจะมองถึงการ นั่ง ตัวตรงดำรงสติมั่นเท้าขวา ทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหลับตาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้มีสติอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งผมมองว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรฝึก นะแต่ผมไม่ได้ค่อยฝึกมากเท่าไหร่อะฝึกน้อย <laughs> แต่ควรที่ฝึกมากๆคือ เอ่อดำรงชีวิตอยู่ในขณะนี้ เราทำอะไรอยู่ ให้รู้ตัว ทำอะไรอยู่ให้รู้ตัว ในขณะที่รู้ตัวนั่นเองเป็นการฝึกสมาธิ ทำอะไรอยู่ให้รู้ตัว ยืนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเป็นศีล มีความประคองจิต เป็นสมาธิ ประคองจิต <laughs> มันจะได้ไม่ตกนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการทำงาน เป็นปัญญาอุปกรณ์ในการทำงานนะ จอบก็เป็นปัญญาได้ <laughs> มีดพระ อะไรเนี่ยก็เอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำงานและพิจารณาคือตัวมีดตัวพระนั้นไม่ใช่เป็น ตัวปัญญาแต่เป็นอุปกรณ์ที่เราสื่อ ไปถึงเพราะว่าเราจะได้เอาไปใช้ ตัด ใช้ถากใช้ตัดใช้ทำโน่นทำนี่ทำให้ประสบความสำเร็จเออเป็นข้อสรุปนะทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นตะหลิว <laughs> ตะหลิวกระทะหม้อหุงข้าวเตากระทะนั้น ก็เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ประกอบ ความสำเร็จ ปรากฏความสำเร็จนั้นเป็นปัญญาครับ <laughs> ดังนั้นศีล สมาธิ ปัญญาของผมนี่ อาจจะอยู่ในครัวก็ได้ <laughs> อยู่ในร้านค้าอยู่ในท้องตลาดอยู่ในเรือกสวนไร่นา อยู่บนเครื่องบิน อยู่ในอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันทุกเรื่อง นะผมมองว่าการใช้ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นการใช้ในทุกสถานที่ พิจารณาให้เห็น เรื่องนี้แล้วก็ สนุก สนุกกับการ ฝึกใช้ชีวิต ชีวิตชาวบ้านชาวบ้านเรานี่แหละครับฝึกชีวิต <laughs> ฝึกชีวิตชาวบ้านชาวบ้านเรานี่แหละ ให้เป็นชีวิตที่มัน ที่มันเป็นธรรมะ ตามธรรมชาติ ธรรมะของผมเป็นธรรมะตามธรรมชาติอยู่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่เรื่องวิเศษ ธรรมะไม่ใช่เรื่องวิเศษ <laughs> ฟังแล้วก็แปลกใจนะธรรมะไม่ใช่เรื่องวิเศษ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทำอย่างไรให้ชีวิตของเราอยู่กับเรื่องธรรมดาธรรมดาด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ อยู่กับชีวิต ธรรมดาธรรมดาด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์วิเศษ พิลึกกึกกือ ไม่ใช่เรื่องพิลึกกึกกือ เหาะเหินเดินฟ้า ดำดิน <laughs> เอ่อ ได้คุณสมบัติพิเศษ นั่งสมาธิแล้วกระโดดตัวลอยบึ๋งบังบึ๋งบัง <laughs> เห็นคลิปดูแล้ว น่าสงสาร เออ ก็ปฏิบัติกันไปฝึกกันไปนะครับเพียงแต่ว่าให้รู้ให้เข้าใจว่าบางที เอ่อการหลงการ เข้าใจผิด ในข้อปฏิบัติเนี่ย ผมมองว่าบางทีทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เนิ่นช้า ติดขัดและกลายเป็นการแสวงหาโมกขธรรมเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องยาก เข้าใจยาก เข้าถึงได้ยากจนกระทั่ง ครั้งหนึ่งพ่อผมเนี่ยเคยบอกในยุคแรกๆว่าอยากจะไปเกิดในยุคพระศรีอาน <laughs> พระศรีอานคือยุคพระศรีอริยเมตไตรที่มีความพร้อมในเวลานั้นมีความพร้อมทุกทุกทุกด้าน คติสมบัติปฏิสมบัติประโยคสมบัติกาลสมบัติทั้งหลายเนี่ยมีความพร้อมหมด นะคนจะบรรลุธรรมง่าย ต่อมาพ่อผม เมื่อท่านอายุมากขึ้นท่านก็บอกว่า ท่านจะไม่ไม่รอไปยุคพระศรีอานแล้วเพราะมันสามารถไปได้ในยุคนี้เกิดมายุคนี้ พบพระพุทธเจ้า คือพบคำสอนเราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าแต่เราพบคำสอนพระพุทธเจ้า เราเห็นพระพุทธเจ้าได้ในยุคนี้เราจะรอทำไมไปถึงยุคพระศรีอานนี่พ่อผม พูดให้ผมฟัง ทีแรกเนี่ยพ่อผม พูดถึงยุคพระศรีอานเพราะท่านมีความปรารถนาจะไปเกิดยุคพระศรีอาน เพราะว่า ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องลึกซึ้งเข้าใจยาก ปฏิบัติยากเข้าถึงยากไปเกิดในยุคพระศรีอานอธิษฐานจิตเอาแต่ต่อมาท่านเปลี่ยนใจเมื่ออายุท่านอายุมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้นปฏิบัติธรรมมากขึ้น ท่านพูดกับผมเอง ท่านพูดเรื่อง ปัจจุบันเนี่ยท่านไม่ได้คิดเรื่องไปเรื่องพระศรีอานแล้วแต่มุ่งเอาชีวิตขนาดเนี้ย เข้าใจชีวิตขนาดนี้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ถือว่าโชคดีสุดๆแล้ว <laughs> แล้วไปหวังลมๆแรงๆอีกยุคหนึ่งปรารถนาไปอีกยุคหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่า ยากแสนยากนะการเกิดมาแล้วไปเกิดในยุคที่มันสมบูรณ์พร้อมอย่างนั้นเป็นเรื่องยากเข้าใจยากและเข้าถึงยากด้วย <laughs> พอผมเปลี่ยนความคิด และผม ก็เห็นด้วยกับพ่อผมอย่างยิ่ง ในประเด็น ว่าเมื่อเราเกิดมาพบ พระพุทธศาสนาณตอนเนี้ย แม้ว่าการจะล่วงแล้วต้อง สองพันห้าร้อย ปี แล้วถือว่าเป็นพวกเป็นผู้ที่มีโชคอย่างมากในการพบพระพุทธศาสนา แล้วเราจะไปรอยุคพระศรีอานทำไม เราทำวันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ แล้ว ผมก็มองอีกว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลธรรมดา ไม่ได้เป็นเทพผู้วิเศษ พระองค์คือมนุษย์เพราะฉะนั้นเราสามารถปฏิบัติเยี่ยงพระองค์ได้ปฏิบัติตามรอยตามแบบของพระองค์ได้ ธรรมะของพระองค์ ไม่ได้ลึกไปจนเราไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถเข้าถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าคือเรื่องศีล สมาธิ ปัญญาเนี่ยได้ ในอิริยาบถต่างๆทุกอิริยาบถที่เราปฏิบัติอยู่เพียงแต่ว่าเราจะนึกถึงและเอามาใช้เอามานึกถึง เอามารำลึกถึงเอามาปฏิบัติได้ ในขณะนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าเราฝึกปฏิบัติ ศีล สมาธิ ปัญญาก็เป็นเรื่องพื้นๆเป็นเรื่องเข้าใจได้ ปฏิบัติได้ ทุกเมื่อเชื่อวัน <laughs> เหมือนกับผมยกตัวอย่างเรื่องที่ผมกำลังตัด กิ่งไม้ต้นไม้ที่มันล้มลงเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ นะผมมองให้เห็น อบอกให้เห็นว่า ศีล สมาธิ ปัญญามีอยู่ที่ต้นไม้ล้มนั่นเองว่าผมจะปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญา <laughs> ต่อ เอ่อเรื่องนี้อย่างไรโอเคนะครับอ่ะนี่ก็เล่าสู่กันฟังอ่ะก็ใช้เวลา <coughs> เล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้าง นะครับ ในการหยิบเอาเรื่อง ธรรมะมาเป็นเรื่องใกล้ตัว ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นบทสรุปของ โลกและชีวิตทั้งหมดในพระพุทธศาสนานะครับคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนาสรุปลงด้วยเรื่องศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็น สิก สิกขาปดัง <laughs> สิกขาบทเป็นเรื่องที่ต้องฝึกปฏิบัติครับ เป็นเรื่องที่ต้องฝึกครับ เป็นสิกขติสิกขติ <laughs> ภาษาพระนะ ต้องฝึกปฏิบัติเอาเป็นธรรมะภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ธรรมะภาคเรียนรู้ เรามักจะเอาธรรมะต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรียน แล้วก็รู้แล้วก็จบ เรียนแล้วก็รู้แล้วก็จบ ต้องเรียน ให้รู้แล้วก็ปฏิบัติปฏิบัติ ให้รู้เรียนเอาไปปฏิบัติให้รู้ <laughs> เรียนเอาไปปฏิบัติให้รู้ เรียนเป็นปริยัติ ปฏิบัติก็เป็นปฏิบัตินะให้รู้ให้รู้ก็คือเป็นปฏิเวทะ คือได้รู้จริงๆนะไม่ใช่รู้ เพียงเข้าไปถึงสมองแล้วก็จำได้ด้วยสัญญา แต่เป็นการเข้ารู้ด้วยจิตวิญญาณ จริงๆโอเคนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณนะครับที่ แวะเวียนติดตามชมกันก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าก็จะได้เล่าเรื่องราวต่างๆสู่กันฟังอีกสักสี่ห้าคลิปตอนนี้ไปคลิปที่ สี่สิบหก นะตั้งใจว่าจะทำให้ได้ ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสามนะห้าสิบสามนี่จะครบปี แล้วแล้วก็คงจะเปลี่ยน แนวนโยบาย <laughs> คงจะไม่ทำคลิปสดอ่ะเพื่อจะได้เอารูปต่างๆเอามาลง คลิปแห้งเนี่ยมันมันดีตรงที่ผมสามารถตัดต่อมีเวลาเอาพูดสดอย่างนี้แหละครับเสร็จแล้วผมก็เอา เอาเอาที่ผมพูดไว้เนี่ยเอาเอามานั่งเอามานั่งเรียงตัดต่อในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใส่ภาพใส่อะไรเรื่องราวต่างๆ ผมว่ามันก็น่าจะ น่าจะดูดีขึ้น ก็ตั้งใจว่าจะทำ แบบนั้นเป็นครั้งเป็นคราวไป ก็คงจะ คงจะ ติดตามกันนะครับ <laughs> สมัยก่อนตอนเรียนตอนตอนทำงานเนี่ยก็ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยเดี๋ยวนี้ พอมาเป็นชาวสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เลยก็ยังนึกเสียดายอยู่เหมือนกัน ว่าจะใช้ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์เอากลับมา ใช้ประโยชน์บ้าง ทิ้งไปหมดนะเรื่อง Excel ต่างๆนี่ผมผมถนัดนะผม <laughs> ผมใช้งานด้าน Excel ใส่สูตรใส่ทำการแปลงข้อมูลต่างๆเนี่ย ทำได้ดีพอสมควร แต่ว่าก็ทิ้งไปนะสี่ห้าปีนี่ก็ทิ้ง สิ่งเหล่านี้บางทีก็นึกเสียดายก็ ก็ จะได้นำกลับเอามาใช้ใหม่ในการฝึกงานตัดตรงตัดต่ออะไรกับคอมพิวเตอร์บ้าง ได้ใช้ประโยชน์คอมพิวเตอร์มัน ทิ้งไว้เปล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ ก็จะได้เอามาใช้ในโอกาสต่อไปอ่ะโอเควันนี้หมดเวลาขอบพระคุณมากสวัสดีครับ